แกงกบนาไม่ใส่น้ำมันมีขั้นตอนและวิธีการทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้หนึ่งก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ แกงกบนาใส่มะเขือขื่นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไม่ใช้น้ำมันเป็นวัตถุดิบในการผัดพริกแกงของเรานะคะ วัตถุดิบของแกงวันนี้นะคะ ก็จะมีกบนา มะเขือขื่น พริกแกง หัวกะทิ หางกะทิ กะเพรา และผักชีใบใหญ่ค่ะท่านผู้ชม เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำหัวกะทิที่เราคั้นเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาเคี่ยวในไฟกลางๆค่ะ เนื่องจากเราจะไม่ใช้น้ำมันในการผัดพริกแกงนะคะ เราก็จะใช้วิธีการเคี่ยวหัวกะทิแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เราจะเคี่ยวกะทิให้แค่งวดนะคะ หรือกะทิมะพร้าวเข้มข้นเท่านั้นนะคะ แต่เราจะไม่เคี่ยวให้เกิดน้ำมัน เพราะการที่เราเคี่ยวให้เกิดน้ำมันนะคะ ก็จะมีกลิ่นน้ำมันมะพร้าวได้ค่ะท่านผู้ชม รอจนกะทิงวดดีนะคะ เราก็นำหอมแดงที่เราหั่นเตรียมไว้ค่ะ นำมาผัดกับหัวกะทิ จากนั้นนะคะ เราก็เทพริกแกงที่เราตำไว้ค่ะ ลงมาผัดเลยค่ะท่านผู้ชม ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดกับหัวกะทิเข้มข้นก่อนค่ะ จากนั้นก็ให้นำหางกะทินะคะ เทใส่ในปริมาณที่ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ใส่เพื่อให้การผัดพริกแกงของเรานะคะ ในขั้นตอนนี้กลิ่นจะหอมฉุนน่ารับประทานมากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำกบนาที่หั่นชิ้นแล้วก็ล้างทำความสะอาดค่ะ นำมาใส่ลงไปในพริกแกงนะคะ หลังจากที่เราใส่กบนาเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการผัดเนื้อกบนาให้เข้ากับพริกแกงค่ะ เราจะผัดแห้งๆแบบนี้สักครู่นะคะ การผัดแบบนี้นะคะ ก็คือทำให้เนื้อกบซึมซับกับพริกแกง แล้วก็ทำให้กบไม่คาวค่ะ หลังจากที่เราผัดเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมก็เติมหางกะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยค่ะ เราจะไม่คนเนื้อกบแล้วนะคะ เราจะปิดทิ้งไว้ เคี่ยวเนื้อกบให้สุกสักครู่ค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวเสร็จแล้วนะคะ ก็เปิดกระทะแล้วก็คนเนื้อกบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ เนื้อกบก็สุกดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานำมะเขือขื่นที่เราหั่นเตรียมไว้นำมาใส่ลงไปในแกงได้เลยค่ะ ซึ่งมะเขือขื่นวันนี้นะคะ เป็นมะเขือขื่นที่แก่จัดค่ะ สังเกตสีเปลือกกับเนื้อนะคะ จะมีสีเหลืองๆค่ะ หลังจากที่เราใส่มะเขือขื่นไปจนหมดแล้วนะคะ ก็คนเบาๆค่ะ จากนั้นก็รอสักครู่นะคะ รสชาติของมะเขือขื่นนะคะ จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็รสชาติที่อร่อยค่ะ แต่มีข้อห้ามอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือห้ามเคี่ยวเขาจนสุกเละนะคะ รสชาติจะเปลี่ยนไปเป็นรสชาติขมนะคะ ดังนั้นหลังจากที่เราใส่แล้วเคี่ยวไม่นานค่ะ ก็ให้นำกะเพราและผักชีใบใหญ่ค่ะ ลงไปใส่เลยค่ะ เมื่อเราใส่กะเพราและผักชีลงไปนะคะ ก็ใช้ทัพพีกดลงไปให้จมน้ำแกงค่ะ จากนั้นเราก็มาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่รสดีและน้ำปลาค่ะ วันนี้หนึ่งใช้น้ำปลาของคนแบกกุ้งนะคะ เมื่อเราปรุงรสชาติเสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งเมนูอาหารที่ใครทานก็ต้องติดใจ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ